ตลาดแทมมารินนะครับ ข้างกับโรงแรมอมรี จะมีดนตรีสดอยู่ไกลๆนู่น แล้วก็มีอาหารบริการนะครับ ดูบรรยากาศของตลาดกันครับ ชานมไข่มุก ผัดไทยแม่พร ผัดไทย หอยทอด ไอติมบิงซูนะครับ อันนี้ส้มตำ เออส้มตำห้าสิบบาทเอง อืมน่าสน น่าสนนะส้มตำ กุ้งทอดนะครับ กุ้งแม่น้ำทอดซอสน้ำปลา อาหารซีฟู้ดนะครับอันนี้เป็นร้านยำ ก็อย่างละร้อยอย่างละแปดสิบน่าสนใจ ซี่โครงหมูหกน้ำผึ้ง อืมข้าวโพดทอด เจียวข้าวโพด อาหารตามสั่ง หมูสะเต๊ะสิบไม้เจ็ดสิบบาท โรตีครับ เอาส่วน ครับเป็นมะม่วงหิมพานต์ครับ
อะไรดีครับผมรวมได้ครับสามไม้ร้อย
บาร์บีคิว สามไม้ร้อย
สามไม้สามไม้ร้อยเลยจ้ารวมได้เลยจ้า
เนื้อหมูไก่
ทางนี้รับกลับได้นะครับ
น่าสนเดี๋ยวมาดู ข้าวไข่เจียวครับ ไก่ทอดเกาหลี ฮอทดอก ฮอทดอก อืม หอยนางรมสุราษฎร์ห้าตัว สองร้อยเก้าสิบ อ่าขนมครก ทอดมันกุ้งครับ ร้อยกับร้อยห้าสิบทอดมันกุ้ง เดินดูกันเรื่อยๆก่อนนะครับ
แหนมย่างค่ะสั่งได้นะคะแหนมย่างแหนมกระดูกอ่อนค่ะ
ครับ แหนมกระดูก เกี๊ยวหมู เกี๊ยวหมูนะครับ อ่ะเธอเคบับ หมูสเต๊ะครับ น่ามีเนื้อสเต๊ะเนาะ อยากกินเนื้อสเต๊ะ ไม่กินหมูแต่แต่อยากกินเนื้อ เบเกอร์ไต้หวันเธอ ข้าวมันไก่ คอหมูย่างครับ ครับ ไก่อบน้ำผึ้ง จานละร้อย เครปนะครับ ท้องแซลมอนย่างอ่าใช่แซลมอนย่าง ตำมะม่วงตำไทย ปูปลาร้านะครับ โอ้ร้านนี้คนกินเยอะ ข้าวเหนียวไก่ทอดหมูทอด หมูทอดขีดละหกสิบห้าบาท ไก่ทอดห้าสิบห้า นี้ บีฟเนี่ยเนื้อย่าง ไม้ละยี่สิบห้า อันนี้หม่าล่าเธอ หม่าล่าไม้ละสิบห้าบาท หรือจะจบด้วยขาหมู เหนียวเลยขาหมูเลยเธอ ข้าวยำข้าวไข่เจียวหอยนางรมอันนี้ตามสั่ง กะเพราหกสิบบาทเอง เนี่ย ครับสวัสดีครับเกี๊ยวซ่าก็น่าสนนะเธอ อะไรนะ ไม่รู้แล้วแต่เธออะ นี่เวทีนะครับ แสดงดนตรี โอเคไปลองหาซื้อของกินกันครับ